เรามาชมประเพณีแห่ปีใหม่เมืองลำปางนะครับ ขณะเดียวกันเราไปดูขบวนรถม้าซึ่งเป็นฟันเฟืองสำคัญ ในการร่วมขบวนแห่ครั้งนี้นะครับ รถม้าลำปางนะครับถือว่าเป็นสัญลักษณ์สำคัญ ของลำปางมากว่าร้อยปีนะครับ ในอดีตถือว่าเป็นพาหนะนะครับแต่ปัจจุบัน ถือว่า ช่วยมาเสริมในเรื่องการท่องเที่ยวและการคง เอกลักษณ์และประเพณีสำคัญของจังหวัดนะครับ ปัจจุบันมีอยู่ประมาณ ร้อยคันนะครับซึ่งใน กิจกรรมหรืองานประเพณีสำคัญสำคัญของจังหวัดก็จะมีรถม้าเข้าไปมีส่วนร่วมด้วยนะครับโดยเฉพาะการแห่ ในประเพณีสงกรานต์นะครับก็จะนำรถม้าเข้ามาร่วมขบวนครับสร้างสีสัน ให้กับ จังหวัดให้กับประเพณีต่างๆนะครับ นอกจาก คอยรับน้องนักท่องเที่ยวนะครับใน ที่มาเที่ยวจังหวัดลำปางนะครับ ก็จะถือโอกาส ขึ้นรถม้าลำปางนะครับ ซึ่งถือว่าการมาเที่ยวลำปางนะครับถ้าจะให้ถึงลำปางจริงๆ ครับก็จะต้องนั่งรถม้า ชมเมืองนะครับซึ่งมีหลาย ระยะทางหลาย หลายราคานะครับขึ้นอยู่กับวงรอบที่จะนั่งรอบเล็กรอบใหญ่นะครับ ช่วงนี้ช่วงสงกรานต์นะครับเรามาดู ขบวนรถม้านะครับ สีสันของรถม้า